มาแววยังดีกว่ามาช้า มาช้ายังดีกว่าแบน สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงาน อี พี หนึ่งเข้าป่าตามหาเพื่อน ติ๊กเจ็ดได้ทำการขี่รถเข้าป่ามาคนเดียวด้วยความเหงาหงอยเปล่าเปลี่ยว ซึ่งเพื่อนๆก็ล่วงหน้ากันไปกันก่อนแล้ว ที่เลือกเส้นทางนี้ก็เพราะว่าติ๊กเจ็ดจำทางได้ดี นาตองก็เหมือนบ้านหลังที่สอง หลับตาขี่ก็ได้ ฮี่ ว่าแต่หินเยอะจังเว้ยฮี่ มือไม้ติ๊กเจ็ดนี่สั่นไปหมดนะครับเพราะว่าเจอหินเยอะเกิน ฮี่
ผมช่วยดึงก็
เข้ามานิดนึงก็เจอคุณลุงชาวบ้านมาหาของป่านะครับ ก็ทักทายกันเป็นกิจจลักษณะนิดนึง
เจ้าแก่
มันเด้งมากเลยนะครับตอนนี้นี่ก็ขยับกล้องนิดนึงนะครับ ช่วยลดการเด้งนิดนึง
โยสวัสดีครับ โมไป
เข้ามาถึงจุดนี้ก็เจอพี่โอกับน้องโอ๊กนะครับกำลังซ้อม
โมไป
hard enduro กันอยู่นะครับ ติ๊กเจ็ดก็กำลังซ้อม hard เหมือนกันนะครับ นี่ คลอนไปหมดนะครับ ถ้า
แรงไหมครับ
พ้นดงหินมาแล้วค่อยขี่สบายหน่อยนะครับ ทางนี้ก็จะนุ่มๆนิดนึงละครับ
ปลากุนกบดแหละ เคยนี่ เอ๊ะไผ่ ไอ้ มันมีผักอะ
รถหรูจบการรายงาน